พ่อตาแข็งใส่พนักงานร้านอาหาร ต๊ะบอยสเก๊าท์ หวงลูกสาวน้องปิ๊งปิ๊งถึงขั้นอุ้มลูกหนี ไม่ให้ใครเล่นด้วย ต๊ะบอยสเก๊าท์ ควงภรรยาคนสวยบุ๋ม มินตยา ทะเลาะหวิดแยกทางตั้งแต่มีน้องปิ๊งปิ๊งเป็นโซ่ทองคล้องใจ ชีวิตเปลี่ยน ขอบคุณลูกสาวทำให้มีโอกาสได้เป็นพ่อคน เผยพัฒนาการของลูกสาวตัวน้อยน้องปิ๊งปิ๊งตื่นเต้น เรียกพ่อเป็นครั้งแรก ตอนนี้ปิ๊งปิ๊งหนึ่งขวบสิบเดือน พัฒนาการค่อนข้างดี เรียนรู้ได้เร็วเหมือนน้องโตกว่าอายุคุยกันรู้เรื่อง ตั้งแต่เป็นไข่เลยจะเล่นดนตรีให้ฟังตลอด คุณแม่ก็จะอ่านนิทานตั้งแต่อยู่ในครรภ์ เด็กตั้งแต่เกิดจนถึงสามปี เป็นช่วงสำคัญที่สุดของชีวิตเขา เวลาเขาใช้มือหยิบจับจะทำให้เครือข่ายในสมองกระจาย ถ้าห้ามเขาไม่ให้หยิบจับจะเป็นการขวางกั้นพัฒนาการ นอกจากคุณแม่ที่ต้องให้นมแล้วพี่ต๊ะมีภาระหน้าที่อันใหญ่หลวงเหมือนกัน ล้างอึอาบน้ำเป็นหน้าที่ของคุณพ่อ เรื่องอุ้มรู้สึกภูมิใจอยากทำก่อนมีลูกเวลาไปสนามบิน แล้วเจอพ่อที่เอาลูกไปเปลี่ยนแพมเพิร์สในห้องน้ำ แต่พอมีลูกแล้วเป็นเรื่องเล็กมากเลย แต่อย่างเรื่องอาบน้ำคุยกับแม่เขาว่าจะอาบถึงแค่เขาสามขวบก็พอต่อไปก็ให้อาบกับแม่ละ เพราะตอนนี้เขาเริ่มรู้เริ่มเห็นอะไรที่มันประหลาดประหลาดในตัวแล้ว เวลามีใครวิ่งมาจะเล่นกับลูกเขาอุ้มลูกวิ่งหนี มีครั้งหนึ่งเขาโมโหจริงจังมาก ไปทานอาหารพนักงานก็มารับออเดอร์ เป็นสาวสองแล้วก็จะมาจับน้องปิ๊ง แล้วพ่อก็แสดงท่าทางอาการออกเลย เราก็ต้องส่งสายตา พอเขาไปก็บอกพี่ตาว่าใจเย็นๆ เขาก็เอ็นดูเด็กเขาไม่มีลูก เขาไม่รู้ว่าต้องระวังอะไรบ้างเหมือนตอนที่เรายังไม่มีลูกแล้วเราจะไปเล่นแล้วพ่อเขาตาแข็งใส่พอเจอกับตัวเองเข้าใจเลย นอกจากจะห่วงลูกแล้วพี่ตายังสปอยลูกด้วย ลูกชอบดูสัตว์พาไปอาทิตย์ละสามวันก่อนจะมีลูกเราเป็นคนชอบเที่ยวอยู่แล้ว ภาพที่เราเห็นเวลาไปสวนสัตว์พ่อแม่จะเอาลูกเล็กๆไป เคยคุยกับภรรยาว่าจะไปรู้เรื่องอะไรตัวแค่นี้ แต่พอมีลูกปุ๊บพาไปซาฟารีก่อนที่จะไปสวนสัตว์ผมจะมีการรูปสัตว์ เล่นกับเขาก่อนนอนทุกวัน พอไปสวนสัตว์เห็นม้าปุ๊บร้องเสียงม้าเลย อยากจะบอกลูกสาวขอบคุณลูกสาวมากที่ให้โอกาสได้เป็นพ่อคน รู้ตัวเองว่าตั้งแต่มีลูกผมเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างและผมพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อให้เขามีความสุข อยากบอกว่าน้องปิ๊งปิ๊งเป็นเหมือนของขวัญ ของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดในชีวิตแม่เลย ดูแลรักษาเอาไว้ให้ดีที่สุด ให้อนาคตและจะอยู่เป็นเพื่อนของน้องปิ๊งปิ๊งตลอดไป ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ